สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว Casetify นะคะ ก็จะมา unpack พร้อมกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้มาก่อนแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ อันนี้นะคะเป็นของ Line Friend นะคะ ใช้เรียบร้อยแล้ว น่ารักมากๆเลย ส่วนวันนี้นะคะที่เพิ่งได้มาเลยเนี่ย เพิ่งมาถึงเลยนะคะ วันนี้ก็สั่งไปประมาณเดือนกว่าๆเนาะ เดี๋ยวเรามา unpack พร้อมกันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะได้ลายอะไรมานะคะ แท้แดน โอ้ย ทำไมเยินขนาดนี้ อืม กล่องแอบเยิน ไม่เป็นไรนะคะ บอกตัวเอง เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ทะแด นี่ ก็เราอะสั่งมารุ่นนี้มานะ สั่งแบบที่มันเป็นแบบ โปรเทค พิเศษเนาะ แบบนี้นะคะ คือของเดิมอะเราใช้แบบอันนี้ ก็คือเป็นแบบธรรมดา อันนี้จะถูกกว่านะคะ แบบเคสอะมันก็จะแค่ป้องกันตรงนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะแบบป้องกันขอบมุมด้วยนะคะ นี่น่ารักไหม เหมือนเขาติดสติกเกอร์มาให้ด้วยอะ นี่สวยงาม น่ารักอะ เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูแล้วกันเนาะ ข้างในก็ไม่มีอะไรแหละ ทุกคนสั่งผิดไซส์ คือเครื่องตัวเองอะใช้ สิบสอง Pro Max แต่ว่าสั่ง สิบสอง Pro มา สั่งมาทำไม สิบสอง Pro จ้า ใส่ไม่ได้จ้า รอมานานเป็นเดือนนะคะ อ่ะ เทียบไซส์ให้ดูไปเลย แล้วก็ยังไม่เชื่อด้วยนะ คิดว่าเขาว่าส่งผิด กลับไปดูในอีเมลนะคะ ไปดูออเดอร์ของตัวเอง สิบสอง Pro จริงๆ เสียใจอะ อดเลย พยายามใส่ตั้งนาน ดูซิถ้ามันใส่ได้มันน่ารักมากๆเลยอะ ก็ สั่งใหม่ละกันนะคะ รอไปอีกเดือนนึง จบการรีวิวนะคะ ใส่ไม่ได้ค่ะ ทำได้แค่เทียบเท่านั้น ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ จะแปะวิดีโอตอนสั่งละกันเนาะว่าวิธีการสั่งเนี่ยมันสั่งยังไงนะคะ เรากดสั่งในเว็บไซต์นะคะของ Casetify เลยไม่ยากเลยนะคะ ก็แค่ตัดบัตรเครดิตไปเนาะ แล้วก็รอของนะคะ ซึ่งก็อาจจะรอนานนิดนึงเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราอะทำ เราเลือกขนส่งแบบฟรีนะคะ ก็คือรวมค่าขนส่งไปแล้วในค่าเคสเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบให้มันส่งเร็วขึ้นนะคะ ส่งผ่าน ดี เอช แอล อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองกดดูในเว็บให้ละกัน
เริ่มต้นจากเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Casetify นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ แถบเมนูด้านบนซ้ายมือนะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็นรุ่นของเคสที่เราต้องการนะคะ เป็น iPhone AirPods นะคะ iPad MacBook นะคะ หรือว่าเราจะเลือกเป็น Collection ก็ได้นะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างเป็น One Piece นะคะ ก็จะเป็น Collection ของ One Piece นะคะ ประมาณนี้ หรือจะดูที่เป็นยอดนิยมจาก ไอ จี นะคะ ก็จะเป็นลายยอดนิยมของ ไอ จี นะคะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะลองมาเลือกตามรุ่นดูนะคะ ก็กดเข้าไปด้านมุมบนซ้ายมือนะคะ อันนี้จะลองเลือกตัวอย่างของ iPhone สิบสอง Pro Max ดูนะคะ เราจะลองเลือกแบบปรับแต่งได้เองนะคะ แบบอันนี้เนาะ กดเข้ามานะคะ ก็จะมาขึ้นหน้านี้แบบเดิมนะคะ เราก็จะมาเลือกเคสนะคะ เราอยากได้เคสแบบป้องกันสูงสุดนะคะ ก็เลือกมาเสร็จแล้วก็มาเลือกสีกันต่อนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ กดตรงที่ปรับแต่งได้นะคะ แล้วก็มาเลือกออกแบบฟอนต์กันนะคะ ตรงที่ Layout นะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้คำเนี่ย หรือว่าตัวอักษรย่อนะคะ ที่เราเลือกเนี่ย อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะคะ แล้วก็สามารถเลือกฟอนต์ได้ด้วยนะคะ ว่าอยากให้ฟอนต์เป็นรูปแบบไหนนะคะ พิมพ์คำที่เราอยากได้ลงไปนะคะ ตรงช่อง text นะคะ อ่า เราก็จะยกตัวอย่างพิมพ์ว่า Sunday นะคะ ซึ่ง layout บางอันเนี่ย มันก็จะใส่ได้เต็มคำเนาะ แต่บางอันเนี่ย มันก็จะมาเป็นตัวย่อนะคะ อ่า แบบนี้เนาะ layout แบบนี้ก็จะได้แค่ สาม ตัวนะคะ ซึ่งเขาอ่ะจะจำกัดอยู่แล้วนะคะ ว่าได้แค่ สาม ตัวย่อเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็เลือกสีฟอนต์ได้ด้วยนะคะ ทุกคนข้างล่างเนี่ย ก็จะมีสีให้เลือกว่าอยากได้ฟอนต์สีอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ด้านล่างนะคะ ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มไหมนะคะ ถ้าไม่ซื้อเนี่ยเราก็กดต่อไปได้เลยนะคะ พอเข้ามาหน้านี้เนี่ยเขาก็จะให้กรอกตัวโค้ดนะคะว่าเออเรามีโค้ดส่วนลดไหมนะคะ ก็ถ้ามีก็ใส่ช่องนี้ไปได้เลยเนาะ หรือถ้าไม่มีก็ข้ามไปนะคะ มาดูราคานะคะ อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าราคารวมส่วนลด อ่ารวมค่าส่งแล้วนะคะ ส่งฟรีเนาะ ก็จะอยู่ที่ราคานี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด check out นะคะ check out แล้วก็จะมาที่หน้านี้ต่อนะคะ check out แล้วอพอ check out แล้วก็จะมาที่หน้านี้ต่อนะคะ ก็จะเป็นการ confirm ข้อมูลผู้ติดต่อนะคะเขาจะให้ใส่อีเมลเข้าไปเนาะ แล้วก็ใส่ตัวที่อยู่จัดส่งนะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะ เราจะต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ เพราะว่าส่งมาจากฮ่องกงเนาะ เขาก็จะส่งผ่าน ดี เอช แอล หรือว่าอาจจะส่งผ่านไปรษณีย์เนี่ย แต่ว่าเราก็ควรจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ ที่อยู่นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ รหัสไปรษณีย์ เมืองนะคะ หรือว่าอำเภอเนาะ แล้วก็จังหวัดนะคะ พอมาหน้านี้เนี่ยเขาก็จะให้เลือกวิธีการจัดส่งนะคะ เราอยากจะส่งแบบมาตรฐานก็จะส่งฟรีเนาะ หรือว่าจะส่ง Standard Shipping นะคะ ก็จะบวกเงินเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ โดยใช้เวลาขนส่ง หกถึงสิบสาม วันเนาะ หรือว่าอยากจะส่ง ดี เอช แอล นะคะ ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงหก วันเท่านั้นนะคะ แต่ก็ต้องเสียเงินเพิ่มเนาะ อันนี้เราก็จะเลือกแบบฟรีนะคะ ถัดไปก็จะเข้ามาที่หน้าชำระเงินจริงๆแหละนะคะ หน้านี้เนี่ยก็จะให้ผูกบัตรเครดิตนะคะ โดยที่เราก็กรอกเลขหน้าบัตรเครดิตเข้าไปนะคะ รหัสต่างๆ วันหมดอายุเนาะ แล้วก็เลือกนะคะที่อยู่เรียกเก็บเงินนะคะ แล้วก็กดจ่ายได้เลย แค่นี้เองนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ พอเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีอีเมลส่งเข้ามานะคะ เพื่อเป็นการ confirm order นะคะ ถัดมานะคะ อีก ห้า วันเราก็ได้รับอีเมลนะคะ ว่าของเราเนี่ยได้จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้ tracking code มาด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครเลือกวิธีการส่งฟรีแบบเรานะคะ ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงเนาะ คอยเข้าไปเช็คเป็นระยะระยะนะคะ ว่าสถานะการจัดส่งของเราเนี่ยถึงไหนแล้วนะคะ โดยที่ของเราอ่ะสั่งซื้อนะคะ วันที่ หก นะคะ เขาจะส่งให้วันที่ สิบ นะคะ โดยที่วันที่ สิบ เนี่ยก็ยังอยู่ที่ฮ่องกงอยู่นะคะ กว่าจะออกจากฮ่องกงเนี่ยก็วันที่ สิบแปด นะคะ ก็แรกๆเนี่ยก็อาจจะดูทุกวันเนาะ แต่หลังๆอ่ะแบบมันไม่ค่อยขยับแล้วอ่ะ เราก็อ่ะไม่ดูแล้ว เริ่มปล่อยไปแล้ว แล้วสถานะนะคะก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเมื่อของเนี่ยมาถึงที่ไทยแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อมาถึงไทยแล้วเนี่ยก็แค่วันเดียวนะคะ เขาก็มาจัดส่งให้เราถึงบ้านเลยเนาะ โดยระยะเวลารวมทั้งหมดนะคะ ก็ตีไว้เลยประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ สำหรับใครที่อยากจะได้ของเร็วๆนะคะ ก็แนะนำให้ส่งโดยวิธีบวกเงินเพิ่มเนาะ อาจจะเป็น ดี เอช แอล นะคะ น่าจะได้เร็วที่สุดค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย